เอาเลยครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมนะเย่ นี่ก็จะไม่ใช่ไหมครับ ใน Minecraft Murder นะครับผม นะทุกคน ตอนนี้เน็ตกูก็คือแบบโคตรไก่นะ แล้วกูก็ได้เป็นแล้วผมก็ได้เป็น innocent อีกแล้วนะ โอ้โหมันไม่ได้เป็น murder สักครั้งอะตั้งแต่เล่นมา เอาไปไม่ได้ด้วยอันเดะ เปิดได้ด้วยเยเด้อ โอ้โหแม่ครับยัง lag เน็ตไก่นะ คนก็ไม่ต้องสงสัยนะถ้ามันวิ่งกลับไปกลับมานะ เน็ตไก่นะ อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดเข้านะฮะ sorry กันด้วยนะครับ เนี่ย ตอนนี้ โอ้ตอนนี้ murder ยังไม่ฆ่าใครเลยนะ โอ้แล้ววิ่งกลับมาที่เดิม5 ครั้งแล้วเนี่ย ช่างมันอ่านไม่ออกไปแล้ว บวก15 coin มันอ่านอย่างนี้ไหม มาเจอ เก็บมาแล้ว อ๋อบวกคะแนนว่างั้น อ๋อ ได้ไง เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว โอเค เอา murder แม่งไม่ฆ่าใครเลยเว้ยเฮ้ย murder น่าจะเล่นไม่เป็นนะ ถ้าเล่นไม่เป็นก็กดออกไป ไอ้น้อง โอเค ได้ธนูแล้ว เอา โอ้เน็ตบางทีก็กากเกินนะ เฮ้ย ว่าตัวนี้แหละ ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ยุงกัดไว้เฮ้ย ตัวขาวๆที่ผมคิดไว้แน่นอน อย่านะ เฮ้ยเพื่อนอย่านะเพื่อน อย่าได้เพื่อนอย่าได้เอ้ย ตัวไหนวะ เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ GG ครับผมนะ ครับเบอร์ innocent แล้วนะ เขาเรียกไงล่ะครับ ป๊อปป๊อป อย่าตามมานะ อาจจะเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเจอไปเหมือนเจอคนแล้วเน็ตกูก็ไกตัวนี้ไม่ใช่ละ เอ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห รัวๆเว้ยเฮ้ย อย่าให้ค่าเร็วนะ เอายิงมั่วเฉยเว้ยเฮ้ย เอาถูกเฉยเว้ย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับตอนนี้เน็ตก็ไกลเกินเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้ว
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ป่ะใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้ป่ะ
ฉันไม่เคยจะเศร้า
ฉันเพิ่งจะตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าเธอนั้นใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอกตกหลุมรักเธออีก I just wonder บางทีแต่ว่าเธอนั้นใจร้ายแบบนี้ฉันก็พูดไม่ออกแต่รู้ว่าไม่ค่อยดีหรอก ฉันไม่คิดในชีวิตจะมาลงรัก ไม่มีสิทธิ์คิดอะไรแบบนั้นหรอก